ไอ้แดงนี่เขาก็อนุโลม นี่เราวิ่งมันเขียวไม่ทันละอ่ะเหลืองละ มันเหลืองที่สามเนี่ยเราพุ่งจากเขตนั่นนะ รถนะมันเหลืองสามเนี่ยพุ่งพอพุ่งแล้วนี่มันแดงแน่นอนเขาก็เชิญ จอด เขาก็บอกว่าคุณผ่าไฟแดงฮะ ไม่ผ่านะผมผ่าช่วงที่มันเหลือง ผ่าช่วงที่มันเหลือง ฮะ หมายถึงว่าตอนผ่านี่นะมันยังไม่แดงมันเหลือง มาเอาผิดกับผมไม่ได้ เถียงแบบนี้นะคือมันไม่บริสุทธิ์กับกฎจราจรที่เขาตั้งไว้เนี่ยเพื่อรักษาความปลอดภัย มันเถียงไม่ขึ้นนะ เถียงไม่ขึ้นนะแล้วแต่ไอ้เหลืองนี่มันอนุโลมอยู่แล้วที่จริงเนี่ยเหลืองนี่มันเผื่อว่าให้จอดไม่ใช่ผ่านะ เหลืองนี่มันให้จอด มันไม่ใช่เหลืองให้ผ่าใช่ป่ะทีนี้จะบอกว่าในเมื่อมันเป็นข้ออนุโลมข้ออนุโลมจะได้รักษาความปลอดภัยไม่ใช่ข้ออนุโลมจะได้เพิ่มความเสี่ยงกับคนอื่นมันเถียงไม่ขึ้น แต่เวลาเราจะผ่าก็ผ่ากันนะ ก็เคยบอกเขาว่า ไอ้เรื่องไฟเหลืองไฟแดงนี่มันไม่ใช่กุรอานนะ แล้วก็บางทีเนี่ยผมก็ ไปต่างจังหวัดเนี่ยมันก็มีไฟแดงไฟแดงไฟเขียว พอแดงแล้วก็หยุดจอดหยุด ไม่มีรถเลยอ่ะ มันโล่งเลยอ่ะเพราะว่ายินนะก็ไม่อยากจะมันน่าจะมายุ่งกับตรงนี้เลยอ่ะนะยินก็ไม่มีอ่ะไม่มีรถเลย พังทำไมไม่ไปอ่ะอ้าวไฟแดงอ่ะ ก็มันไม่มีรถนะนั่นนะไฟแดง อัลลอฮ์ หัวเราะเหลือเกินนะ ไม่มีความยำเกรงต่อใครเนี่ยความยำเกรงต่อกฎจราจรเนี่ย <laughs> ถึงแม้ว่า อะไรอ่ะถึงแม้ว่า อะไรนะถึงแม้ว่าเราเนี่ยไม่เห็นตำรวจแต่ตำรวจเห็นเรา มันไม่ต้องขนาดนั้นนะแต่เรามองถึงภาพรวม <laughs> ภาพรวม ว่าเนี่ยมันเถียงอะไรเนี่ยมันต้อง ดูโดยรวมเพราะแน่นอนถ้าเราผ่าสมมติว่าเราผ่าช่วงที่ไม่มีไฟแดงชัดๆแล้วไม่มีแต่กล้องมันถ่ายรูป พูดถึงกล้องมันถ่ายรูปแล้วหาว่าเรานี่ผ่าไฟแดงเถียง นี่ผมเถียงไอ้พระบ้าบอกคอแตกตรงเนี้ยไม่มีรถเลยแล้วก็จะให้ผมเนี่ยนิ่งอยู่60 นาทีหรือ60 วินาทีแล้วไม่มีประโยชน์อะไรต้องเถียงได้ ด้วยเหตุผลนะแต่ถ้ามันไม่มีเหตุผลอันนี้ก็เหมือนกันนี่ไงนบีบอกว่าละหมาด5 วันตัวดูที่เราจะละหมาดซะกาตฮะจี เข้าสวรรค์ไหนอะ ไหนอะ ฮะถ้าวันกิยามะฮ์เนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าไม่เข้า เพราะอะไรอะแต่ว่าไหนอะนบีบอกว่าไหนยังไม่เข้ามันจะเถียงได้ไงอะถ้าหากว่าเรายังมีบาปยังมีอะไรที่เราได้รู้ว่ามันผิดหลักการศาสนาอยู่แล้วแล้วไปเถียงในตัวบทเดียวและตัวบทอื่นนะ ว่ามายูริดฟีบิลฮาดินบิซุลมินนุซิกุมินอาซาบินอะลีมใครที่ประสงค์จะละเมิดจะทำความชั่วในมัสยิดฮารอมนะจะให้ลิ้มรสชาติแห่งอาซาบการทรมานอันเจ็บแสบ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยอยู่มัสยิดฮารอมละหมาดซะกาตถือศีลอดฮะญี แต่ถ้าประสงค์ที่ทำความชั่ว ละเมิดซุลุมอาธรรมในแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์นี้เนี่ยเราจะให้เขา โดนอาซาบ หะดีษนี้หรืออายะนี้เนี่ยเราจะไม่คำนึงด้วยนะไม่ได้ อิบนุรอญับ ได้อธิบายเพิ่มบอกว่า وقد ورد ترتب دخول الجنة على فعل بعض هذه الأعمال كالصلاة มีหะดีษและหะดีษที่ก็ยืนยันว่าการเข้าสวรรค์นี่นะขึ้นอยู่กับการละหมาด อันนี้มันเพิ่มความมั่นใจในปัจจัยนะว่าละหมาดที่มันมีประโยชน์มันมีความสำคัญเช่นหะดีษที่มีชื่อเสียงบันทึกโดยบุคอรีและมุสลิมมันศ็อลลัศศอลาวาติลิวักติฮาใครที่ละหมาด5 วักตูเนี่ยตามเวลาของมันกานะละฮูอินดัลลอฮิอะฮดุนอัลลอฮ์มีสัญญาอันยุดคิละฮุลญันนะฮ์ว่าจะให้เข้าสวรรค์ และหะดีษซอฮีฮ์บทหนึ่งท่านนบีบอกว่ามันศ็อลลัลบารดัยนิดะคลัลญันนะฮ์ใครที่ละหมาดบารดัยน เวลาบารดัยนี่ จะเข้าสวรรค์บารดัยนเวลาบอกว่าซุโบฮ์กับอัสรหมายถึงว่าละหมาดอย่างเคร่งครัด ตรงเวลา وهذا كله من ذكر السبب المقتضي الذي لا يعمل عمله إلا باستجماع شروطه นี่เป็นการระบุปัจจัยที่จะไม่มีผลจนกว่าจะครบเงื่อนไขของมันวันติฟาอิมาวานิอและจะไม่มีซึ่งสิ่งที่มันกีดกั้น ويدل على هذا ما خرجه الإمام أحمد ที่จะเป็นหลักฐานในเรื่องนี้ว่าปัจจัยจะไม่มีผลจนกว่าจะครบเงื่อนไขอื่นๆด้วย ท่านบะชีรอิบนุลคอซอซียะห์ กล่าวว่าอะตัยตุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลิอุบายะห์ ไปหาท่านนบีนี่เป็นมุชริกนะเป็นกาเฟรยังไม่ได้รับอิสลามไปหาท่านนบีจะได้ช่วยนบี เห็นว่านบีเนี่ยเป็นอ้างว่าเป็นนบีต้องการความช่วยเหลือไปช่วยอาหรับด้วยกันไปช่วย ก็จะไปสัตยาบันว่าเนี่ยจะสู้รบกับนบีช่วยนบีفشرط علي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله นบีก็ตั้งเงื่อนไขจะมาช่วยฉันนี่ก็ต้องเป็นมุสลิมเหมือนฉัน ก็ต้องปฏิญาณตนว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์วะนุกีมัสศอลาฮ์แล้วก็ละหมาดด้วยวะนุตีซะกาตซะกาตด้วยวะนะฮุจญะฮัจญะตัลอิสลามวะนะซูมรอมฎอน ฮะจีแล้วก็ถือศีลอดรอมฎอนวะอันอุจาฮิดะฟีซะบีลิลลาห์และดิ้นรนต่อสู้ทำสงครามจิฮาดในหนทางอัลลอฮ์เท่านั้น فقلت يا رسول الله أما اثنتان فوالله ما أطيقهما มีสองอย่างเนี่ยที่ฉันไม่ไหวอัลจิฮาดวัสซอดะกะห์จะให้ไปสู้รบ ตายด้วยนะตายกันนบี มันก็พอไปทะเลาะกันไปอะไรกันนะกันก็พอทำเนา แต่จะให้ไปจิฮาดไปสู้รบนี่ไปตายนะไม่ไหว ซอดะกะห์จะให้ผมบริจาคทานไม่ไหว บริจาคซอดะกะห์ดีไหมคงตระหนี่นะเป็นคนขี้เหนียวหน่อย فقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم เขาเวลาสัตยาบันเนี่ยเขาจะยื่นมือสลามกัน เขาก็มายื่นมือ นบีฉันจะสัตยาบันจะช่วยฉันนบีบอกว่าช่วยฉันเนี่ยจะช่วยฉันต้องละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ละหมาดศีลซะกาตฮะจี แล้วก็จิฮาด เอาไหม ชายคนนั้นก็บอกว่านบีเอาหมดแล้วแต่สองอย่างนี่จิฮาดกับซอดะกะห์ผมไม่ไหวอ่ะ ผมไม่ไหวนบีก็เลย ระงับมือ ซุมมะฮะรกะระงับมือแล้วก็ทำอย่างเงี้ย ขยับมืออย่างเงี้ยฟะกาละฟะลาจิฮาดวะลาซอดะกะฟะบิมาตัดคุลุลญันนะตะอิซันเพราะว่าจิฮาดก็ไม่มีซอดะกะห์ก็ไม่มีแล้วจะเข้าสวรรค์ยังไงนบีพูด จิฮาดก็ไม่มีซอดะกะห์ไม่มีจะเข้าสวรรค์ยังไง قلت يا رسول الله أنا أبايعك فبايعته عليهن كلهن เขาก็บอกว่านบีถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าเป็นเรื่องสวรรค์แล้วนี่ข้าพเจ้าขอให้สัตยาบันว่าจะทำ فبايعهن เขาก็ให้สัตยาบันกัน ففي هذا الحديث ابن رجبบอกว่าحديثนี้ أنه لا يكفي في دخول الجنة هذه الخصال بدون الزكاة والجهاد حديثนี้นี่ เพิ่มเงื่อนไขอีกว่าจะเข้าสวรรค์โดยละหมาดโดยถือศีลอดโดยฮะจีอย่างเดียวต้องเพิ่มซะกาต และจิฮาดด้วย ไม่ซอดะกอฮ์ ไม่จิฮาด แล้วจะเข้าสวรรค์ยังไง น่าจะเป็นสโลแกน ฮะ เป็นสัญลักษณ์เป็นอะไรสักอย่างนึงน่ะ ติดเป็นสติ๊กเกอร์กัน ซอดะกอฮ์ก็ไม่มี จิฮาดก็เข้าสวรรค์ยังไง คือแค่รอบเดียวในทำนองเดียวกันละหมาดก็ไม่มี ฮะถือศีลอดรอมฎอนก็ไม่มี จะเข้าสวรรค์เหมือนที่นบีบอกว่า ไม่ได้รับความอภัยโทษเดือนรอมฎอนและจะไปรับความอภัยโทษเมื่อไหร่ล่ะ คือเดือนรอมฎอนประตูสวรรค์ก็เปิดประตูนรกก็ปิด แล้วอัลลอฮ์คิดอามัลเนี่ยบัญชีเนี่ยโอ้เป็นร้อยๆเท่า ไอ้ตัวยุแย่เนี่ยไอ้ชัยฏอนเนี่ยก็ถูกล่ามโซ่เก็บไว้ขังไว้ นี่อัลลอฮ์ช่วยแบบเต็มที่แล้วนะ แล้วไอ้นี่ก็ ยังเล่นบอลกันอีก อัลลอฮฺอักบัร แล้วไม่ได้ทำความดีกลางคืนก็ดูบอลดูละคร เตรียมผู้เล่นจะไปไหนกลางวันน่ะก็รอมฎอน ละหมาดพัดดูดิเดี๋ยวจะมาหมด โดนอาซัดละหมาดรีบนั่นน่ะทีเดียวเลย แล้วยังไงแล้วจะรับอภัยโทษยังไง คือน่าจะเป็นสโลแกน เดือนรอมฎอน เตรียมมุลเลก็ไม่มี ฮะอ่านกุรอานก็ไม่มี ดุอาก็ไม่มีแล้วมันจะต่างอะไรรอมฎอนกับไม่ใช่รอมฎอนมันก็ไม่มีข้อแตกต่างอะไร จะสังเกตว่าศาสนาอิสลามนี่ ได้ชี้ เข็มทิศ ที่จะชี้ให้มุสลิมทั้งหมดเนี่ยเรื่องสวรรค์ เรื่องสวรรค์นี่เป็นเรื่องสำคัญ แล้วคนนี้มาถามนบีนี่มาถามเรื่องอะไรถามเรื่องสวรรค์ เข็มทิศของมุสลิมในโลกนี้มันก็ต้อง ไอ้เรื่องนี้มันทำให้เข้าสวรรค์ไหมเนี่ยไอ้เรื่องไอ้แบบนี้เนี่ยก็จะอดสวรรค์ไหมเนี่ยมันต้องคิดแบบนี้ อิบนุรอญับบอกว่าหะดีษอื่นๆซอฮีฮ์อันอิรติกาบบะอ์อัลกะบาอิรยัมนะอุดุคูลอัลญันนะห์ทำบาปใหญ่บางอย่างนะทำให้ไม่มีสิทธิ์เข้าสวรรค์หรือไม่ให้เข้าสวรรค์กะกอลีฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษของบุคอรีมุสลิมนบีบอกว่า ลายัดคุลุลญันนะตะกอติอะ สวรรค์เนี่ยอัลลอฮ์ไม่ให้เข้าสำหรับคนที่ตัดญาติ คนที่ตัดญาติ และหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าลายัดคุลญันนะตะมันกานะมันฟีกัลบิฮิมิสกาลุซัรเราะตินมินกิบร เป็นโดยอิหม่ามอะห์มัดและมุสลิมไม่เข้าสวรรค์ซึ่งบุคคลที่หัวใจของเขาเนี่ยมีเมล็ดหนึ่งแห่งความตะกับบรความยโส หะดีษ